เช้านี้หกโมงครึ่งครับ จะไปดู อุปกรณ์ที่ดักปลาไว้ว่าจะได้ปลาอะไรบ้าง แล้วก็ฝากไปดูน้ำให้เขาด้วยครับ อากาศเย็นครับ อากาศเริ่มเย็น ไม่ใช่อากาศเย็นเลยทันที อากาศเริ่มเย็น เย็นเพราะน้ำค้างมันลงแล้วครับ นี้ที่รอบๆนาข้าวตอนนี้ก็เริ่มเหมือนกับเขาจะเกี่ยวได้แล้วนะครับ เป็นสีเหลืองทองแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มจะขึ้น น้ำลงครับ วันนี้เช้านี้ <coughs> ในรอบก็มีปูติดเยอะเลยนะครับ รอบยืนยังไม่ทราบ ข้ามสะพานกันครับ ไปคอยก่อน อย่ามาพร้อมกัน ไม่ได้มีมือจับนะมึง เหมือนมันเดินตามมาเลยเนี่ย ใช่ไหม แหมเดี๋ยวนี้เก่งนะ ป่ะ นำหน้าไปก่อนเลย ดูได้มีอะไรป่ะ นี่ครับ ข้าวครับ เต็มทุ่งนาเลยครับ อันนี้รอดพ้นจากน้ำท่วมมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำขวัญท้องข้าวมาได้ สี่ห้าวันแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทำขวัญไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทางด้านขวานี้ซึ่งเราทำ ทำพลาสติกกั้นน้ำล้นเข้าไปไว้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปลาเข้าๆออกๆเยอะมากนะครับ ตอนที่น้ำมันล้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะมีปลาอะไรตกค้างบ้างไหมครับ ตามพงหญ้าพวกนี้ เจอปลาช่อนตัวนึงครับ นานแล้วมั้งเนี่ย ติดนานแล้วเนี่ย แห้งแล้ว เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่บ่อ เมื่อก่อนก็ได้ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเลยครับ แบบแกงได้หม้อหนึ่งเลยตอนนั้น ปลาช่อนปลาหมอเขาจะอดทนนะครับ โอ้โหเปิดน้ำออกครับ ตรงนี้ก็จะปลาเยอะนะครับ ถ้าเปิดน้ำออกตรงเนี้ย เนี่ย ปลาจะมาเล่นน้ำเข้าน้ำออกอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยน้ำลงครับ ถึงเทศกาลทำนาแล้วครับ <coughs> นั่นรอบ รอบตัวหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับ ก็มาดูน้ำมา ดูรอบที่วางไว้ ก็จะกลับแล้วครับ ตรงนี้ยังแฉะอยู่ นี่ อันนี้ น่าจะเป็นรูปูนะครับ เนี่ยทางปู ตาขุยปู เออ พูดผิดพูดถูก เนี่ย เนี่ยครับ ขุยอุ้ย ปล่อยสิ อ่ะเกาะไว้นี่ ไป โอเค เดี๋ยวเอาไปด้วย ไปครับ กลับบ้านครับ